ย้อนเวลากลับไปตอนที่ผมมีอายุเพียงแค่หลักเดียว ผมและผองเพื่อนจะชวนกันไปที่ลานว่าง เพื่อไปเล่น เล่นวาวWorld of Warcraft ชื่อเกมแม่งโคตรน่าอึดอัด ถามว่าทำไมผมต้องระวังขนาดนี้ด้วย เพราะถ้าเกิดกูไม่ระวังนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมทำฟรี คลิปจะติดเหลืองเหมือนสีน้ำฉี่และใช่ no กูไม่ชอบ ทั้งผมวินแล้วก็คุณเบลยังต้องกินต้องใช้ We love money เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคลิปนี้อาจจะมีการเลี่ยงบาลีเยอะหน่อย บินว่าวกับเพื่อน ตัดสายว่าวของคนอื่น What the hell เตรียมตัวรับว่าววันใหม่ โอเคพอกูว่าคลิปกูติดเหลืองละแป๊บหนึ่งนะเกมนี้มาเล่นยังไง ว้าวปลดปล่อยไปเลย kite ของฉัน You have to wait for the tournament to end to fly. Oh no เหมือนเขาแบบจัดแข่งงานอย่างนั้นเหรอคุณผู้ชม เราไม่สามารถที่จะแบบกดเล่นได้เลยเหรอสำหรับน้องๆเด็กน้อยนะครับที่เกิดในยุคGen Alpha หรือว่าปลาย Gen Z เนี่ย ผมไม่รู้ว่าพวกท่านเคยเล่นสิ่งนี้หรือเปล่าตัววิธีการเล่นคุณผู้ชมครับ เราจะต้องไปอยู่ในที่ที่มันโล่งๆแล้วก็ลมแรงๆ หลังจากนั้นคุณผู้ชมเราจะต้องจัดการเล่นWorld of Warcraft โดยการปล่อยสิ่งนี้ออกไปแล้วก็วิ่งอย่างรวดเร็วแบบนี้ แล้วสิ่งนี้มันจะแบบค่อยๆลอยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆเว้ยเนี่ยระหว่างรอ by the way คุณผู้ชมเนี่ยวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Kite Combat ปัญหาคือมันจะ combat กันยังไงวะ คือหมายความว่าคุณจะต้องบังคับเจ้าสิ่งนี้ไปโดนหัวคนอื่นเหรอ เท่าที่ผมเห็นมันมีการแบบตัดสายเชือกกันด้วยนะเว้ย อะไรจะ hardcore ขนาดนั้น ว้าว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 โอเคโอเคโอเค ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องวิ่งเร็ว เอา What the FG dude โอเค ตอนนี้ผมไปเก็บมาละ กดปล่อย เดี๋ยวรอให้มันบินก่อน เรียบร้อย แล้วเราก็ค่อยๆวิ่ง เอ้ย ระวังระวัง เราต้องระวังด้วยครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าสายมันบางมาก ถ้าเกิดเราแบบเรารีบวิ่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะขาด เฮ้ย มึงเตือนอะไรกูเยอะแยะวะเนี่ย กูบอกให้มึงขึ้นไป แป๊บนึง F กับ G มันทำไหม เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวผมกำลังดูเขาอยู่ เขากำลังทำยังไง อ๋อ มันต้องกดคลิก dude โอเค โอเค คลิก เอ้ย แป๊บนึงเรา limit และ limit โอ้ยทำไมกูตายทำไมกูโดน damage โอ้ย อย่าตัดสายเชือก no แกทำอะไรของแกฟะหยุดเดี๋ยวนี้ อย่ามายุ่งกับวาวของฉัน ว้าวโอ้โอ้ สรุปคือมันต้องใช้เมาส์คลิกอย่างนั้นเหรอวะ F G No! การละเล่นในวัยเด็กของฉันมันไม่ใช่แบบนี้ มันไม่โหดร้ายแบบนี้คุณผู้ชม เอาล่ะ เดี๋ยวปล่อยออกมา รอมันหมุน ผมต้องไปตัดสายของคนอื่นใช่ไหม เอาล่ะ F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  ตัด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 ตรงนี้ Dude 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 ตัดสายของคนอื่น Oh my god my god อึบตัด Oh no เขาเก็บว่าวผมไป อ๋อหรือว่าวิธีการทำเงินคือเราต้องไปแบบ ไล่เก็บของคนอื่นเขาคุณผู้ชม โอ้เหมือนกับเราต้องไปขโมย ว้าวของคนอื่น แม่งโคตรใจร้ายเลยว่ะถ้าเกิดกูเป็นเด็กแล้วกูโดนแบบนี้กูร้องไห้เลยนะนี่มันจบแล้วเอ้า แป๊บนึงคุณผู้ชมครับผมรอของเขามันขาดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปไล่เก็บของเขาเว้ย ทำการตัดเลยกูมีกรรไกรไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของใครไม่รู้ว่ากระโดดเก็บเอ้ากูได้ไหมนั่นน่ะเฮ้ยกระโดดเก็บฮ่าฮ่า เฮ้ยฉันได้ของอะไรของคนอื่นมาแล้วโอ้เกมนี้แม่งใจร้ายชิบหาย คือเราต้องไปขโมยของคนอื่นเขานะครับถ้าเกิดเราไม่มีอ่ะคือแบบแม่งโคตรแย่โคตรแย่เลยคุณผู้ชมโอ้ย ออกขึ้นมาคน Dude stop มึงกำลังจะตัดอะไรกูเดี๋ยวกูขโมยวาวมึงนะ อะไรจะทำการตัดอะไรจะทำอะไรจะทำอะไรมึงจะ PVP กับกูเหรอเจอกูฮ่าฮ่าขโมยขโมยเฮ้ยมันจบแล้วมันจบแล้วไอ้หนุ่มน้อยดูกูได้10 บาทด้วยถือว่าเป็นเกมที่เล่นยากพอสมควรนะดูกูแม่งจะตายเอาละใช้พลังชีวิตแบบหนักเกินหลายคนอาจจะงงนะครับในสิ่งที่ผมเล่นผมเองนั้นก็งงเหมือนกันเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมอยากจะตัด เชือกของเจ้าหมอนี่ดูมันเหวี่ยงมันเหวี่ยงไปคนละทางอ่ะฮึบ ฮึบ แล้วดู no มันมาขับยากมาก กูจะตัดได้หรือยังเนี่ยเฮ้ย เก็บคืนก่อนไม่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 คิดจะขโมยวาวเหรอผมว่าผมจำเป็นที่จะต้องแบบฝึกให้มันคล่องกว่านี้เฮ้ยของใครไม่รู้ <laughs> ตามเลยตามเลยไม่ไหวว่ะกูว่ากูเปลี่ยนเชือกดีกว่าคุณผู้ชม Oh my god มันใช้เพชรในการซื้อ Oh my god พูดจริงผมยังงงๆกับเกมอยู่เลย300เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ผมว่าผมอาจจะต้องเติมซื้อเงินก่อน เราทำการเติมซื้อเงินสัก500คุณผู้ชม เราทำการเปลี่ยนเชือกคือเชือกเนี่ยมันสามารถขโมยได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นี้ผมรอปล่อยให้มันสปินก่อนพอสปินเสร็จปุ๊บผมจะไม่กดละ F กับ G แต่เราจะทำการ เดินไปไกลๆและเดี๋ยวเราจะทำการกดคลิกเอาโอเคป่ะ คลิกเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยกูมีโอกาสโดนตัดอ้าวโดน damage ประมาณว่าผมแม่งจะต้องแบบคุมให้มันไปแบบตัดโดนคนอื่น ซึ่งมันน่าจะเป็นอะไรที่ยากมากมาดิ โอ้ oh no นั่นมันวาวราคาถูกของฉัน เฮ้ย เจ้าหมอนี่แม่งรอ แม่งมันรอจะเก็บวาวกู โอ้โห ช้าขนาดนี้กูให้คนอื่นเข้าไปเลยดีไหมเฮ้ย แล้วมันมีการแบบเกี่ยวของกูไปด้วย <laughs> โคตรทุเรศ <laughs> เจ้าหมอแล้วแม่งคุมได้แบบ master มากๆโอ้โห อย่าบอกว่าผมต้องซื้อสายใหม่ โอเค ผมไม่ต้องซื้อสายใหม่ guys ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั้นแบบของพื้นฐานคุณผู้ชมผมยังมีสำรองไว้อีกเยอะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วกูไปขโมยของคนอื่นเข้ามา เอาเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู ดึงมาเลย ดึงมาเลย เอ้ย เป็นไงล่ะ มันนึงกด Q ออกมา โอ้ แม่งกูโดนอีกแล้ว เกมนี้มันยากมากกว่าที่ผมคิดซะอีกนะเนี่ย ธรรมดาที่ไหนเกมแบบนี้ โอ้ยทำไมกูโดน damage วะคุณผู้ชมคิดว่าผมมีโอกาสที่จะตัดของคุณผู้หญิงคนนี้ได้ไหม ถ้าเกิดผมกดคลิก ตัด มึงแม่งคนละที่แม่งกลายเป็นว่ากูโดนตัดแทนแล้วเขาแม่งได้เงินไปฟรีๆแทน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาขโมย เฮ้ยอันนั้นของฟรีทำไมไม่มีใครไปเอาเลยวะ นี่ของฟรีนะเว้ย ไปเอาดิ ไม่มีใครเอาเลยเหรอวะ งั้นกูเอาเอง ผมมองว่าเกมนี้มันต้องมี trick ว่ะ คือแบบเราต้องเอาวางไว้แบบประมาณตรงนี้ แล้วเราแม่งค่อยแบบกดให้มันขึ้นอย่างเงี้ย แล้วเราจะไปตัดของคนอื่นเขาได้ เรียบร้อย <laughs> ตัดขาดเลย <laughs> เป็นไงล่ะว่าราคาแพงของแก นี่เฮ้ยของฟรี โอ้ยไม่ได้ว่ะ โอ้ no ของฟรี ฮ่าฮ่าแกไม่ได้เลยทั้งนั้น เกมนี้สอนให้ผมกลัวการซื้อวาวอันใหม่คุณผู้ชม ผมกลัวว่าถ้าผมเล่นโง่ๆแล้วแม่งพลาดอย่างเงี้ย ผมจะเสียวาวนั้นไปตลอดทั้งชีวิต นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ใช้แบบวาวบราซิลแล้วก็วาว Roblox มาก เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูกูวางไว้ตรงนี้ก่อน วางไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรารอให้มันหมุนๆนะครับ เดี๋ยวเรากดขึ้นทีเดียวเลย ขึ้น คือมันตัดขาดหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ทำไมกูเป็นฝ่ายที่โดน damage เองวะทำไมมันไม่ยอมขึ้นน่ะ ผมรอให้มันหมุนๆอยู่เนี่ย โอเค รอมันหมุนๆแล้วใช่ไหม ผมวิ่งมาตรงนี้ ผมให้มันกดขึ้น เรียบร้อย ตัด <laughs> ผมตัดของใครบ้างก็ไม่รู้ ตัด โอ้ย ตัดหมดเลย อันนั้นน่าจะเป็นของแพงนั่นน่าจะเป็นของแพง ฮ่าฮ่าของใครไม่รู้ ขโมย ขโมย ดูของกูออกนอก map ไปแล้ว เอาละเอาละคุณผู้ชมครับ ผมต้องเรียกมันกลับมาก่อน กลับมาเดี๋ยวนี้ เรียบร้อยเหมือนบูมแรง เป็นแบบอันสีเลยนะเนี่ย ราคาทางน่าจะแพงนะเนี่ยไหนดูหน่อยดิ เอาแม่งมีธงไทยแลนด์ด้วย เอ้าไม่ได้แพงมากนี่หว่า เฮ้ยแต่ ธงบราซิลอันนี้30 บาท เอาจริงผมว่าผมยอมเสียได้ว่ะ ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นมา หรือว่าผมเอา color ดิ เอา color แล้วกันนะ เราทำการแบบเดินวนรอบตรงนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกดคลิกที่โอ๊ย ทำไมกูโดน damage เดี๋ยวพวกมึงเจอกูเอ้าขาดเรียบร้อย พวกกูแย่ละ เจ็บปวดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นว่ะคุณผู้ชม เหมือนเราต้องเลี้ยงให้มันแบบอยู่แบบนานๆหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ ผมรอให้มันหมุนก่อนผมรอให้มันหมุนก่อนคุณผู้ชมผมจะยังไม่ให้มันขึ้นไปข้างบนนะครับ เราก็ปล่อยให้มันขึ้นไปข้างบนกูบอกให้มันปล่อยขึ้นไปข้างบนโอ้ว้าว วนรอบตัดสายใครบ้างไม่รู้ ตัดมั่วเลยตัดมั่วตัดมั่วตัดมั่ว โอ้ยแต่กูมันจะตายคุณผู้ชมเอาตายโอ้โห มึงร่อนเป็นเครื่องบินอยู่อย่างนั้นนะกูคงไม่ไปเก็บมึงละถึงกับหาห้องเล่นใหม่เลยเฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมว่าคราวนี้ผมจะต้องแบบ นะฝึกให้มันคุมดีๆละปัญหาหลักที่ผมเจอแล้วก็เป็นปัญหาหลักที่เรียกได้ว่าใหญ่มากๆนะครับคือการที่มันไม่ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ผมแค่รู้สึกว่า ผมยังคุมมันไม่ได้เหมือนกับการที่เราขับรถอะคือมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับ คือเราต้องพยายามค่อยๆกดนะครับคือไอ้ว่าวอันเนี้ยคือเวลามันเดินทางมันจะเดินทางเป็นกลมๆเว้ยเราจะต้องแบบแมทช์ให้มันดีๆ นี่เห็นไหมคือเราจะต้องแบบค่อยๆดูตามหัวของมันอะคือหัวของมันมันจะหมุนใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากให้มันไปทางไหนอะคุณผู้ชมก็ให้มันหมุนหัวไปก่อนแล้วเราค่อยกดคลิก คุณผู้ชมนึกภาพออกใช่ปะ แป๊บนึงเดี๋ยวรอให้หัวมันหมุนก่อนหัวมันหมุนเสร็จปุ๊บอ้าว นายใครทำ damage กับกูกูจะทำการสังหารโหดมึง โอ้โหแป๊บนึงว่าวติดต้นไม้คุณผู้ชมคิดเอาเหมือนในชีวิตจริงเลย Alright guys เป็นยังไงบ้างฝีมือการเล่น World of Warcraft ของผม ถือว่าอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่า top tier นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะออกแข่งได้ ผมสมควรที่จะได้รับ การเป็นตัวแทนในการไปแข่งวาวของประเทศไทย แล้วก็ใช่ครับสำหรับใครคนไหนที่อยากจะเก่งเหมือนกับผม คุณสามารถมาลองเล่นเกมนี้ดูได้ เล่นยากชิบหาย